สวัสดีครับพี่น้องหากินแบบบ้านๆครับผม <laughs> มื้อนี้มารอบค่ำอีกรอบนึงครับพี่น้องมาเก็บตก มาเลาะเบิงเบ็ด เหยื่อปูเฮาครับ ที่เฮาใส่ไว้มื้อเช้าเฮาได้ไป2โตมาเก็บตกรอบค่ำครับพี่น้องคลิปนี้พิเศษ <laughs> มาเก็บตกครับพี่น้อง บางหันมีเขาเจ้าตีปลาอยู่เลาะทั้งนั้นเขาเจ้าบอกว่าปลาถือเบ็ด ปลาดินมันว่า ครับพี่น้องไปเบิ่งกันครับผม สิได้บ่ ไปครับ เก็บตก รอบค่ำครับพี่น้อง หลังนี้มือเศร้ากระถือกนะครับพี่น้องถืออีกแล้วนี่ โอ้ยแต่ว่าตัวน้อยกว่ามือเศร้าครับ นี่ครับผม นี่ครับผมเก็บตกเก็บตก นี่ครับผมเหยื่อปูเฮา ทำงานตามเคยครับ ครับผม โอ้ยหมานครับผม รอบเก็บตกครับ โอ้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  นี่ครับผมใส่ไว้คือเก่าครับ ใส่ไว้คือเก่า เก็บตกมาเลาะเบิงย่ามคำครับพี่น้องทั้งนั้นผมเลาะเบิงแล้วกระโบถือครับพี่น้อง ทั้งนั้นบ่ถือ <laughs> ให้เขาเจ้า ซอยเลาะเบิงน้ำข้างหันเขาเจ้ามาตีปลาอยู่พี่น้อง เขาเจ้าเขาเอิ้นนะมาตีปลาเนาะสิดเบ็ด ก็เลยเพิ่นว่าหลังนี่ถือปลา <laughs> เพิ่นว่าหลังนี่ถือปลา เพิ่นว่าตาสิถือปลาดินก็เลยนี่ครับผม แม่นไอดีปลาคอ นะครับผมกับบรรยากาศนะครับพี่น้องมาหาเลาะ เก็บตกครับผม คลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆเนาะครับพี่น้อง เดี๋ยว <laughs> จังตามมาเบิง มาเบิงใหม่นะครับพี่น้องก็เหยื่อยังอยู่กับใส่ที่แบบนี้สักก่อน มาเก็บตกรอบค่ำเนาะครับพี่น้องกับแม่ครับผมได้มาตัวหนึงครับ